โดยที่ส่วนเราไม่มีปัญหาเลย ไปในพื้นที่ ได้มีการผ่อน มีการเล็กๆน้อยๆได้ แล้วผมส่งเสริมให้ทำด้วยซ้ำแล้วผมก็ย้ำนะครับดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามพูดจาจี้ตรงนะครับทุกคนต่างทำตามหน้าที่ผมยังมองไม่เห็นที่ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือฝ่าฟันเราเจออะไรเยอะแยะต่างๆมากมายแต่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับยันมาถึงวันนี้นะครับ ดูเหมือนว่ามันยากเป็นของคนไทยแล้วก็ประเทศไทยทั้งสิ้นนะครับสถานการณ์ COVID-19 ของจังหวัดกาฬสินธุ์ของสองเรื่องนะครับ เอาเรื่องปฏิการ ดำเนินชีวิตก้าวต่อไปได้ที่เขาเรียกว่า new normal อะไรที่มันเกิดขึ้นมานะครับไอ้สิ่งที่มันแย่กันอะไรกันเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่อย่างน้อยๆเบาลงกว่าเมื่อก่อนเพิ่มใหม่เลยเดือนกว่าแล้วนะฮะแล้วก็ไอ้ยอดที่ นั่นก็คือว่าในเรื่องราวทางวิทยาแต่ยืนยันกัน 100% เลยว่าระยะที่2มันมีแน่ นี่ไงครับผ่านระยะที่1มานะครับเรามีมาตรการแบบไหนอย่างไรนะครับเคยทำสิงคโปร์ดูญี่ปุ่นดูรัสเซียดูจีนนะฮะ เกาหลีใต้กระเด้งขึ้นมาทั้งหมด rebound ขึ้นนะครับไม่มีใครไม่รู้ครับว่าเดือดร้อนรู้กันหมดแต่โอเคสถานการณ์มันดีขึ้น ก็เอาเรื่องของประชาชนทุกคนจะต้องขับเคลื่อนจะต้องทำงานเราก็พอทำให้ทันแน่นอนแต่ปัญหาของผมกับผู้ว่าตามสบายไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าผมแค่ต้อง ครับปีนี้15 วัน 2 เดือน
ครับผมสวยมากเลยครับ ครับต่างๆครับเมื่อสักครู่เป็นมิตรผลไบโอฟูเอลครับ ผมและ ท่านผอ.สุเนศแสง พาซ่าครับสีแดงชัดเจนเลยนะวันนี้มา1,000 ชิ้นถุงมือยาง5 กล่องและเจล10มอบทีมงานพวกเรานะครับทีมพนิชแก๊สนะครับมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถยนต์นะฮะหากินกับรถ
สำคัญที่สุดคือการล้างมือ
36.3
37วันนี้
37
แม่ค้าก็ไม่เป็นเพราะว่า
37
ตรงนั้นนะ มันมีโรค ก็จะหน้าบ่แม่ค้าบ่